ต่อมาครับคุณครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ข้อที่ สิบสาม นะครับเป็นเรื่องของไฟฟ้าสถิตเนาะ ตามที่เราเห็นอยู่เลยครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่เรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับและพี่นะครับมีข้อสอบมาให้ดูหนึ่งข้อเป็นข้อที่ไงโจทย์ยาวไหมยาวมากนะฮะโจทย์โคตรน่ากลัวนะครับข้อนี้นะอันนี้ข้อสอบ A-Level Physics นะครับปี หกห้า ซึ่งบอกกันว่าเอาจริงเนี่ยง่ายนะครับไม่ไม่ยากไม่ยากเลยนะฮะข้อนี้ง่ายมากนะครับเป็นไฟฟ้าสถิตที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับแรงไฟฟ้าแล้วก็ไปพิจารณาเรื่องของสมดุลแค่นั้นเองถือว่าง่ายมากๆแต่โจทย์ยาวมากๆเช่นเดียวกันอะลองดูกันหน่อยนะครับข้อนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมีตัวนำทรงกลมนะฮะเป็นตัว A เนาะแล้วก็ B นะครับมวลเป็น M ใหญ่เท่ากันนะแต่ขนาดประจุไฟฟ้าบนตัวนำทรงกลม A เนี่ยเท่ากับ Q อ่าประจุไฟฟ้านะของ A เนี่ยเป็น Q นะครับเอาเขียนได้นะเขียนได้ก็เขียนนะครับกันหลอนนะฮะตัว Q ส่วนตัวนำทรงกลม B เนี่ยครับมีประจุไฟฟ้านะครับเป็น N เท่าของตัวนำทรงกลม A ก็คือ เอ็น คิว โอเคไหมกี่เท่าไม่รู้ว่า N เท่าติดไว้ได้ติดไว้ได้นะครับเมื่อเราวางตัวนำทรงกลม A ไว้บนพื้นที่เป็นฉนวนโอเคก็คือประจุเนี่ยมันไม่รั่วไหลออกไปโอเคไหมและนำตัวนำทรงกลม B นะครับผูกด้วยเชือกเบาเข้าใกล้ตัวนำทรงกลม A ในแนวดิ่งก็ตามเนี่ยโดยให้ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของตัวนำทรงกลมทั้งสองเนี่ยเท่ากับตัว D ดังภาพอ่ะตัว D คือตัวนี้กำหนดครับให้ K เนี่ยเป็นค่าคงตัวของคูลอมอ่ามาตรฐานไม่มีอะไร G ครับเป็นขนาดความเร่งโน้มถ่วงปกติไม่มีอะไรถ้าต้องการให้ตัวนำทรงกลม A นะครับเริ่มลอยขึ้นจากพื้นได้ถามว่าชนิดประจุไฟฟ้าบนตัวนำทรงกลมทั้งสองเนี่ยต้องเป็นอย่างไรและ D เนี่ยมากสุดเท่ากับเท่าไหร่คืออย่างนี้เขาอยากเอาตัว B ไปดูด A แหละจริงไหมใช่ไหมครับถ้ามันจะดูดกันได้เนี่ยประจุต้องเป็นไงฮะประจุต้องตรงข้ามกันถูกไหมประจุต้องเป็นคนละชนิดกันถูกต้องไหมครับงั้นข้อไหนเนี่ยบอกว่าเป็นประจุต่างชนิดเดียวกันบ้างเนี่ยเอาออกได้ไหมถูกไหมฮะอันหนึ่งกับสองก็ตัดทิ้งเลยได้ใช่ไหมครับเนาะเพราะเกิดเป็นประจุชนิดเดียวกันมันต้องเป็นไงครับมันต้องผลักกันจริงปะเราอยากให้มันดึงดูดนะครับเพราะฉะนั้นประจุต้องต่างชนิดกันนะครับจากนั้นก็ถามหาด้วยว่าระยะห่าง D เนี่ยมากที่สุดเท่ากับเท่าไหร่เราก็จะมาลองพิจารณาสมดุลแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากโคตรง่ายง่ายจัดๆนะครับนะทีนี้เจนก่อนนะเจนก่อนนะครับพี่ขอเริ่มจากว่าข้อนี้เราต้องมีความรู้เรื่องของแรงไฟฟ้านะครับเรื่องเดียวเรื่องเดียวจริงๆนะขออ้างอิงสูตรก่อนหนึ่งเรื่องนะครับก็คือว่าอะไรครับถ้าเราเนี่ยเอาประจุไฟฟ้าใช่ไหมสองประจุเนาะตัวนี้นะอ่ะสองประจุนะครับแต่ขอลองลากดีๆนะอันนี้อันนี้ศูนย์กลางนะศูนย์กลางร่วมกันอันนึงเนี่ยครับให้มีประจุเนี่ยเท่ากับ คิว หนึ่ง อีกอันเนี่ยประจุเป็น คิว สอง เอามาวางห่างกันนะครับเป็นระยะห่างระหว่างศูนย์กลางเนี่ยเท่ากับตัว R เราจะได้คำว่าตอนเนี้ยคือมันแล้วแต่ว่าประจุเป็นบวกหรือเป็นลบโอเคปะคือสมมติสมมติไหมถ้าอันนึงอ่ะมันเป็นบวกนะอันนึงเป็นลบสมมตินะครับแบบนี้นะมันก็จะดึงดูดกันจริงปะใช่ไหมครับก็จะเกิดแรงดึงดูดขึ้นนะครับตัวนี้อ่ะที่ทั้งสองตัวดึงดูดกันแล้วกันนะฮะแบบนี้เนาะไอแรงดูดที่ว่าเนี่ยครับเราอาจจะเรียกนะครับอันนึงเนี่ยว่าเป็นแรง F ทั้งคู่ก็ได้ F ทั้งคู่นะซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากหาขนาดของแรง F มันหาไม่ยากจริงไหมสูตรว่าไงครับ F นะฮะเท่ากับนะครับ K ใช่ไหมค่าของตัวคูลอมเนาะคูณกับขนาดประจุทั้งสองนะครับหารด้วยระยะห่างใช่ไหมยกกำลังอะไรฮะยกกำลังสองได้ไหมครับสูตรเป็นตามนี้คือจากให้เราอะครับมีสูตรอยู่ตามนี้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองเอาสูตรตามนี้ของเราอะครับมาลองจัดการดูนะครับอ่ะข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราพิจารณาแค่ตัวนำทรงกลม A ก็พอนะพี่ก็วาด A นะฮะอยู่ที่พื้นนี่ใช่ไหมอันนี้พื้นโอเคไหมอันนี้ A เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ A ได้ไหมครับตอนที่มันเริ่มลอยจากพื้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันต้องมีแรงหนึ่งครับพยายามดึงขึ้นจริงปะไอแรงดึงขึ้นที่ว่าตัวนี้ครับลองเขียนว่าแรงดึงขึ้นตัวนี้นะครับแน่นอนครับต้องเป็นแรงไฟฟ้าแน่นอนตั้งชื่อว่าแรง F ดื้อๆไว้เลยกับอีกแรงหนึ่งครับพยายามดึงให้มันลงนะฮะแรงตัวนี้เรียกว่าน้ำอะไรน้ำหนักแรงสองแรงนี้ต้องเป็นยังไงกันครับต้องขนาดเท่ากันจริงปะมันถึงจะอยู่ในสมดุลพอดีแล้วก็กำลังเคลื่อนที่ขึ้นจริงไหมใช่ไหมครับงานข้อนี้ครับพี่ก็จะไปตั้งนะครับเริ่มนะเริ่มนะอาจากนะครับจากง่ายง่ายง่ายจริงเว้ยซิกมา F เนี่ยเท่ากับอะไรนะเท่ากับศูนย์สมดุลจริงไหมใช่ไหมครับแรงหนึ่งขึ้นเนี่ยคือตัว F แรงหนึ่งลงเนี่ยครับ เอ็ม จี M เนี่ย M ใหญ่ด้วยนะถูกไหมฮะข้อนี้เขาบอกว่ามวลเนี่ยเป็น M ใหญ่ก็ใส่ M ใหญ่ก็ได้นะครับแบบนี้นะ F เนี่ยแทนสูตรเลยนะครับกลายเป็น K นะคูณกับประจุของตัว A เนี่ยเป็น Q แต่ประจุของตัว B เนี่ยเป็น เอ็น คิว จำได้ไหมเป็น Q กับ เอ็น คิว นะแบบนี้นะหารครับระยะห่างกำลังสองคือตัว D ซึ่งโจทย์ถามตัว D ด้วยจำได้ไหมครับโจทย์ถามตัว D เนาะเท่ากับนะครับ เอ็ม จี อ่ะปิดไว้ได้ไหมอ๋อ D ต้องกำลังสองเลยนะครับอย่าลืมนะจากนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากนะฮะย้ายไปหารค่ะถอดรูทจบงานแล้วได้ปะเราได้ว่าอะไรอ่ะได้ว่า D กำลังสองก่อนแล้วกันไหมเท่ากับอะไรครับเท่ากับเอ่อ เค เอ็น ไหมฮะ เค เอ็น นะครับแล้วก็ Q กำลังสองไหมหารด้วยอะไรครับหารด้วย M ใหญ่ G จัดรูปเล็กน้อยครับนะเหลือตัว D ตัวเดียวนะฮะ Q กำลังสองเนี่ยออกมาข้างนอกได้จริงไหมที่เหลือเป็นรูทหมดนะครับเป็นรูทอะไรครับรูท N K ส่วนด้วย เอ็ม จี ครับอันนี้ครับคือระยะห่างของเรานะครับว่าตัว D เนี่ยห่างน้อยสุดเลยคืออ๋อห่างมากสุดเลยคือเท่านี้ห่างมากกว่านี้ดึงไม่ขึ้นละโอเคไหมข้อนี้ก็จบเรียบร้อยครับเราจะได้ว่าระยะห่างนะครับของเราเนาะต้องเป็น Q คูณกับ เอ็น เค ส่วน เอ็ม จี ตอบข้อที่ห้านั่นเองอ่าแบบนี้ตามทันไหมครับนะก็ต้องบอกก่อนครับว่านี่เป็นข้อสอบปี หกห้า นะครับเอ่อตอนปี หกสี่ เนี่ยเขาถามคล้ายๆกับประจุพ่วงนี้เหมือนกันเออโทษโทษไหมไม่ใช่หกสี่ หกหก นะครับถามเกี่ยวกับประจุพ่วงนี้เหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับข้อสอบที่ออกสอบได้เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ดอกได้เยอะมากขนาดนั้นนะฮะก็จะมีเรื่องแรงไฟฟ้าเอาไปเกาะกับเรื่องพวกสมดุลได้นะครับสมดุลได้นะหรือจริงไม่สมดุลก็ได้นะครับเป็นเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่เนี่ยก็ยังได้นะครับอันที่ถัดมาคือเรื่องของการเกิดจุดสะเทินนะครับคือเรื่องของสนามไฟฟ้านั่นเองนะครับอันนี้ออกสอบได้ถัดไปครับมีเรื่องงานในการเคลื่อนย้ายประจุก็ก็หวังว่าจะไม่ออกเพราะว่ามันจะคิดเลขเยอะนิดนึงนะครับเมื่อก่อนเคยออกกันนะเป็นข้อสอบวิชาสามัญเก่าๆก็มีนะครับเออคิดว่าปัจจุบันน่าจะไม่ออกแล้วนะครับที่เหลือจะเป็นเรื่องของการเอาไปประยุกต์นู่นนี่นั่นเฉยๆเพราะงั้นเนี่ยโดยส่วนตัวพี่มองว่าถ้ามีความรู้เรื่องของแรงไฟฟ้านะครับมีความรู้เรื่องของสนามไฟฟ้าเนี่ยสองตัวนี้เอาจริงเอาอยู่แล้วแล้วก็อาจจะแถมนิดนึงคือเรื่องของตัวเก็บประจุพวกเนี้ยก็จะยากเก็บประจุมันยากจริงปะใช่ไหมครับตัวเก็บประจุมันจะยากกว่าตัวนี้นะครับก็จะขอฝากเรื่องราวๆนี้ไว้หน่อยอันนี้ก็ถือว่าจบเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่สิบสามของเราผ่านไปนะครับ